สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตรี ชัยณรงค์ไม่เคยโกรธพ่อแม้ทิ้งให้อยู่กับแม่เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งยอดกตัญญูจนมีแม่ยกเทใจให้ได้ติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอดสำหรับตรี ชัยณรงค์เจ้าของฉายาจิ๊กโก๋บิ๊กอายสายอารมณ์ขวัญใจแม่ยกซึ่งเขาเกิดและโตที่บ้านหนองนกเขาจังหวัดสระแก้วพ่อแม่มีอาชีพทำสวนทำนาฐานะครอบครัวดีมีพร้อมทุกอย่างจนเขาอายุเก้าขวบครอบครัวมีปัญหาอายุสิบขวบพ่อแยกทางกับแม่ทิ้งให้แม่อยู่ตามลำพังกับลูกๆสี่คนน้องสาวคนเล็กเพิ่งคลอดแต่เขาไม่เคยโกรธพ่อคิดว่ายังไงก็เป็นพ่อผู้ให้กำเนิดขณะที่แม่ไม่สบายต้องรักษามีเพียงรายได้จากพี่ชายคนโตเลี้ยงครอบครัวและรักษาแม่จนหายหลังจากครอบครัวขายสมบัติเก่าจนหมดแลกตังมาซื้ออาหารเลี้ยงปากท้องเขาได้พี่ชายคนโตส่งเรียนหนังสือเห็นครอบครัวลำบากจึงไม่มีใจเรียนต่อตัดสินใจออกมาทำงานด้วยการเดินสายร้องเพลงหารายได้ช่วยครอบครัวตอนเรียนอยู่ม สี่ได้ค่าตัว หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาททำให้มีใจรักการร้องเพลงจนมาประกวดร้องเพลงในรายการศึกวันดวลเพลงได้แชมป์ถึงสิบเจ็ดสมัยภายหลังได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินกับค่ายแกรมมี่โกลด์จนมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนเพลงได้ติดตามชมมาจนถึงทุกวันนี้จนกลายเป็นขวัญใจแม่ยกหลายต่อหลายคนจึงทำให้มีตังไปสร้างบ้านใหม่ให้กับคุณพ่อตามที่ได้หวังไว้แม้ว่าคุณพ่อจะไม่ได้อยู่กับเขามานานมากแล้วเรียกได้ว่าเป็นลูกชายที่กตัญญูสุดๆตอนนี้ครอบครัวก็กินอยู่สบายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มากๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ